คุณบาสปั้นจากเท่าไหร่ไปเท่าไหร่ครับบอกทางบ้านหน่อยสิ
อ่า ผมน่าเป็นยุคบุกเบิก ปั้น1,000 เหรียญขึ้นไป30,000
เฮ้ยจริงดิ
ใช้เวลาครึ่งเดือน
15 วัน
15 วันครับ ถ้ามันดีจริงอะเราคงไม่พูดกันตรงนี้
อ่ะ
สิ่งที่ได้กลับมามันคือความล้มเหลว ล้มเหลวที่เรียกว่าเหมือนชีวิตวนลูปโคตรผิดหวังกับตัวเองกูทำอะไรอยู่เนี่ยคนรอบตัวไม่รู้นะ
อืม
เราก็เก็บไว้ แล้วก็ใช้ชีวิตว่าเหมือนก็เหมือนจะดี
อ่า อ่าอ่า
ใช่ บางเดือนถึงขั้นแบบเทรดผ่อนเบนซ์ยังมีขั้นนั้นเลย
ถึงขั้นเทรดผ่อนรถเบนซ์นะ
ใช่ เพราะเราเอารายได้ที่มาไปเทรดหมดแล้ว
อ่า
มันถึงขนาดนั้นเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับตอนนี้นะครับอยู่กับช่อง Kingmahaheng นะครับแล้ววันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยครับว่า EP นี้เป็น EP แรกของผมนะครับชื่อรายการของผมนะครับก็คือถอดรหัสลับสมองเงินล้านนะครับแล้ววันนี้นะครับแขกรับเชิญพิเศษของผมนะครับจะเป็นใครอื่นไหนไม่ได้นะครับนอกจากเพื่อนสนิทของผมครับ
ครับ สวัสดีครับ บาสครับ บาสพัชราครับ เทรดสั้นพาปังครับ
ถ้าอยากรู้นะครับว่าเทรดสั้นปังไม่ปังต้องยังไงครับ
ก็ฝากกดติดตามนะครับ จะได้เข้าไปแบบรับชมนะ จะได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับ
โอเคครับวันนี้นะครับก็ประเด็นแรกเลยนะครับที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับในเรื่องของถอดรหัสลับสมองเงินล้านเนี่ยก็ต้องบอกคุณบาสอย่างนี้ก่อนว่า
ครับ อืม อือฮึ
อะไรที่ทำให้เรานะครับเรียกได้ว่าไม่จำเป็นต้องเข้ามาเทรดก็ได้อะไรที่ทำให้คุณเนี่ยนะครับมีแนวคิดที่อยากจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในธุรกิจเพราะว่าตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางแล้วถูกไหม
อืม อืม ครับ
ก็คือแบบยังไม่สุดแต่ก็อยู่ในระดับช่วงที่แบบ
ก็โอเค
วอลลุ่มธุรกิจก็7หลักก็ประมาณนี้อะไรคือสาเหตุหลักที่ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้
ระดับหนึ่ง อืม อืม ได้ครับ ก็จริงๆต้องบอกว่าอันนี้ย้อนนิดนึงแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็จริงๆถามว่าไม่จำเป็นต้องเทรดใช่ป่ะเอาตรงคือ
อ่า
mindset ผมอะในวันที่ก่อนจะเข้ามาเทรดเนี่ย
อ่า
คือตัวส่วนตัวเนี่ยจริงๆก็คือจบวิศวะมา แล้วในวิศวะเนี่ยตลอด4
อืม
ปีที่ธรรมศาสตร์นะครับเนาะ
ครับ
ก็ได้ผมได้มาอย่างเดียว
ได้เลยครับ
เรื่องของการคิดอย่างเป็นระบบ ใช่
อ๋อครับ
ว่าแบบเอ้ยอะไรต้องมาก่อนอะไรต้องมาหลัง
อืม
แล้วก็เรื่องของเหตุและผล
ครับ
แบบเนี้ยนะครับแล้วก็ตอนที่เราสมัยเรียนเนี่ยก็ได้รู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า passive income หรือพูดง่ายๆคือก็เงินสี่ด้าน
อ่า ถ้าผมจำได้เลยคือเรารู้จักพร้อมกัน
ใช่ไอ้หนังสือชื่อว่าอะไรนะ
จำได้เลย ESBI
ใช่หนังสือ
พ่อรวยสอนลูก
ใช่เพราะเราสอนลูก
ใช่เลย
ใช่ๆซึ่งตอนนั้นน่ะก็เลยแบบได้ดูว่าอ๋อตัวเราเนี่ยก็โอเครู้แล้วใน4 ESBI อะครับเนี่ยส่วนตัวไม่เอา
อ่า
E แน่นอนแต่ว่าตอนนั้นที่เรียนอะคือตอนแรกอะจะไปทำงานประจำนะ
อ่า อ่ะครับ
แต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองอะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบตื่นเช้าขนาดนั้นแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเป็นนายของตัวเองที่สามารถแบบอยากจะแบบทำอะไรก็ได้ตอนไหนก็ได้อยู่ที่เราจัดสรร
อ่า อืม อ่า ครับ อืม
ก็เลยเลือกจะเป็นเจ้าของธุรกิจตั้งแต่เรียนจบเลย แต่ว่าตอนนั้นน่ะก็ต้องบอกว่าก็คือทำธุรกิจขายของออนไลน์เพราะ
อ๋อ ครับ อืม ขายของออนไลน์
ออนไลน์เมื่อตอนนี้เราก็มันก็โตขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
เฮ้ยถ้าเราย้อนไปเมื่อประมาณตอนนี้ปี2568ใช่ไหม
อืม ใช่
สักประมาณปีผมจำได้คุณกับผมเนี่ยปี2560ประมาณนี้
60
ออนไลน์เนี่ยคือเริ่มมาแล้วมันเริ่มแบบเริ่มเปิดการมองเห็น
เริ่มมาแล้ว ใช่ตอนนั้นก็จะเริ่มมีผู้
จำได้เลย
drop shipping อะไรเงี้ยก็คือแบบเริ่มเอาของแบบไม่ต้องมีสต็อกของแล้วก็เริ่มเอามาขายครับตอนนั้นก็คือนำของเข้ามาจากจีน
อ่า ใช่ ครับผม อ่า ครับ
แต่ว่าพอเราอะทำอะมันก็ได้ธุรกิจก็ยอดมันก็เริ่มมานั่นแหละแต่ว่าอยู่ดีๆมันก็เจอโควิด
อืม อ่า
ใช่
สถานการณ์โควิด-19 ซึ่งนะครับใครหลายคนเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ย
อืม ใช่
ธุรกิจบางทีก็อาจจะผิดพลาดไปบางคนก็
อืม
เจ๊งก็มีนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่
แต่ช่วงโควิดก็ต้องบอกก่อนว่าบางคนก็โตก็มีนะเออต้องบอกอย่างงี้ก่อน
มี มีแต่ว่าตอนนั้นจริงธุรกิจส่วนตัวก็ไม่ได้กระทบอะไรนะเพราะว่าจริงๆก็คือทำอสังหา
อืม ครับ อาทำอสังหา
อยู่แล้วไงใช่เปิดอพาร์ตเมนต์ปล่อยเช่าครับอะไรเงี้ยอยู่แล้ว
อา โอ้โฮสุดยอด
ใช่ใช่แต่ว่าในส่วนตรงเนี้ยก็คือแบบว่าอยากจะหาธุรกิจหรือว่าอะไรก็ได้ที่มาทดแทนรายได้ต่อได้อย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นก็ได้รู้จักกับการเทรด
ครับ อา อา อาการเทรด
แต่จริงๆใช่แต่ว่าการเทรดเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์ไม่ดี
อา
เพราะว่าก็คือเคยแบบโดนไปประมาณ6 หลัก
โอ้โฮ6หลักสมัยนั้นเนี่ย
สมัยเมื่อประมาณเรียนอยู่ปีสองอะ
อา ปี2
ปีสองปีสามอะเออ
ใช่เราใกล้เคียงกันอยู่แล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นอยากรู้ไงว่าแบบยังไง
อา <chuckles> อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่ก็เลยไปเรียน
อาไปเรียนแล้วเป็นไงครับ
ใช่แล้ว ก็รู้แค่นั้นรับแนวต้านนะเพราะว่าเมื่อก่อนคือแบบเขาขายกันแพงมากนะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วเราก็แบบได้มีโอกาสได้เรียนใช่ป่ะแล้วมันก็ไม่ได้ตามที่หวังก็เลยเลิกไป
ครับ อ๋อ
แต่ว่าพอกลับมาเนี่ยก็รู้สึกว่าจริงๆอ่ะยุคสมัยมันเปลี่ยนเพราะว่าถ้าพูดตรงอ่ะคือหลายๆอย่างเงินมันหาง่ายหรือเงินหาในอากาศได้ใช่ป่ะเออนั่นแหละ
ครับ ครับผม อา ใช่ อาครับ
มันคือคำนี้เลยเพราะว่าก็หลายๆอย่างอ่ะมันเข้าถึงง่ายขึ้นครับแล้วก็แบบค่อยๆฝึกมาเรื่อยแล้วก็เรื่องของระบบแบบว่ามีระบบเทรดชัดเจนเข้าออกยังไงเก็บสถิติยังไงอะไรเงี้ย
อา คือเอาง่ายๆคือเรามีการจด
อืม
journal แล้วก็คือเรามีระบบ
อ่า
system ของเราคือง่ายๆคือมันมาไม่ตรงระบบคือเราก็ไม่เทรด
ใช่ ก็ไม่เทรด ใช่
แล้วก็จด journal ว่าวันนี้แพ้หรือวันนี้ชนะอะไรแบบนี้
อืมใช่ครับมันเป็นอย่างนั้นใช่แล้วก็เราก็แบบเทรดมาเรื่อยๆตอนนี้ก็5
อืม
ปีแล้วอะไรเงี้ยใช่ใช่
โอ้โฮสุดยอดถือว่าเป็น5ปีที่มีประสบการณ์มากแล้วผมถามคำถามหนึ่งครับอะไรที่มันคือจุดคือผมเชื่อแหละว่าหลายๆคนทำธุรกิจเนี่ยนะครับมีการเติบโตมีการ
อืม
down
อืม
มีการแบบเครียดผมอยากจะถามช่วงที่คุณบาสเนี่ยเขาเรียกได้ว่าอาการเขาเรียกว่า
ครับ
down แล้วกัน down
อ่าฮะดาวใช่ไหม
ไม่จำเป็นต้องเทรดและ down ก็ได้หรือจะทำธุรกิจ down ก็ได้ขอสักหนึ่ง down ที่แบบเฮ้ยทำแล้วรู้สึกเครียดมากๆเลยมันเจอวิกฤตจริงๆแล้วแล้วคุณแก้มันยังไงแล้วคุณกลับมาได้ยังไงเออ
อืม จริงๆต้องบอกว่ามันก็คือเริ่มจากการเทรดนะ
อาจริงเหรอ
เออ
อา
ใช่ใช่เหมือนกันเพราะว่าคือต้องบอกงี้คือตัวผมอะในช่วงมา2-3
ยังไงครับยังไงครับบอกทางบ้านหน่อย
ปีเนาะที่ผ่านมา
อาครับ
ต้องบอกว่ารายได้มันก็อยู่ที่หกหลักนั่นแหละทุกเดือนอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ได้
อืม
drop อะไรก็ไม่ได้ลำบากอะไรครับ
ครับ
แต่เหมือนเรา
ถือว่าเยอะถือว่าเยอะ
ใช่แต่เราอะหาความลำบากให้ตัวเอง
อายังไงหาความลำบากขอถามนิดหนึ่ง
โดย โดยการที่ว่าอยากที่จะปั้นพอร์ต
อ๋อคือเอาง่ายๆเห็นคนเขาทำ challenge กันบ่อยปั้นจากนั่นไปนี่ปั้นจากนี่ไปนั่นแล้วคุณบาสปั้นจากเท่าไรไปเท่าไรครับบอกทางบ้านหน่อยสิ
ใช่ ใช่ อ่า ต้องขอคำหนึ่งจริงๆก็คือตัวหลายหลายคนอาจจะเคยเห็นปั้นนู่นปั้นนี่กันใช่ไหม
อา อาใช่
ผมน่าเป็นยุคบุกเบิก
อา
ปั้น1,000 เหรียญขึ้นไป30,000
เฮ้ยจริงดิ
ใช้เวลาครึ่งเดือน
15วัน
15 วันครับใช่แต่เราต้องบอกว่าเพราะถ้ามันดีจริงอะเราคงไม่พูดกันตรงนี้
โอ้ อา อาๆๆๆ
ใช่ป่ะเออคือต้องบอกว่าในวันนั้นนะครับมันอาจจะเกิดจากดวงด้วยเกิดจากภาวะตลาดที่มันใช่
ครับ อาๆ ครับ
บวกกับระบบเทรดที่มันเหมาะกับช่วงนั้นพอดี
อาครับ
แล้วมันก็เลยทำให้มันเกิดขึ้นได้
อา
แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าจะทำซ้ำได้เพราะว่าปัจจัยทุกอย่างมันก็มีการเปลี่ยนเสมอทุกอย่างเนาะมันก็เลยทำให้แบบว่าเราติดคำว่าหลุม หลุมใช้เขาหลุมเลยเดียว
หลุมพรางนักเทรด
หลุมพรางนักเทรดก็ได้ประมาณนั้นแต่เป็นหลุมที่ลึกนะเพราะว่า
อืม ทำไมครับลึกยังไง
ล้มแล้วล้มอีกล้มแล้ว
อา
ลุกไม่ได้แล้วก็เรียกว่าก็คุกคานตรง
คือไอ้คำว่าล้มล้มลุกไม่ได้เนี่ยความหมายของคำว่าลุกไม่ได้เนี่ยคือยังไงครับแบบว่าเจออะไรมาแล้วเออผมอยากรู้
ประมาณ เจออะไรมา ก็ทำตัวเองครับ
เช่นอะไรครับ
เช่นเอาตอนแรกก็รายได้ดีมันก็ดีอยู่นะแต่ละ
อา อา6 หลัก6หลักอาผมอา
ใช่ใช่แต่เราอ่ะก็เอา บัตรเครดิต
อ๋อ
ไปรูด
อาคือสมัยนั้นเนี่ยได้บัตรเครดิตมา1ใบเนี่ยมันมีวงเงิน1-3แสนอยู่แล้วแหละ
ใช่ใช่แต่ตอนนั้นผมรูดประมาณ60,000
ขั้นต่ำเนี่ยคือโอ้ชิล อ๋อ60,000โอเคครับ
65,000อะไรเงี้ยใช่ใช่ก็เอามาเทรด
โอ้โฮ
แต่ตู้นั้นปลดไปแล้วปิดไปแล้วนะ
อาปิดไปแล้วครับ
เออเออเออแล้วก็นั่นแหละครับก็รอบแรกรอบสองผมก็เริ่มเอาแบบทรัพย์สินที่มีไปขาย
อาๆ อ้าว เช่น
เล่น Rolex นะครับ Rolex Green Hand
โอ้นี่คุณเอา Rolex ไปขายเลยเหรอที่คุณใส่ประจำๆแล้วผมจำได้คุณซื้อตอนนั้นเท่าไรนะ
อืม ใช่ใช่ใช่เล่น ตอนนั้นผมซื้อมา300,000
300,000แล้วขายเท่าไรครับ
ก็จริงๆ500,000
โอ้โฮก็ถือว่าจริงๆก็คือไม่ได้อยากขายถูกไหมแต่ว่ามันจำเป็น
อืม มันไม่ได้จำเป็นแต่มันอยากแต่มันอยาก
ไม่จำเป็นด้วย อ๋อมันอยาก
มันเหมือนอารมณ์แบบอยากครับอยากที่แบบว่าอยากที่จะเฮ้ยทำยังไงก็ได้ให้ฉันอะสามารถเทรดได้หลักล้าน
อา อ๋อก็เลยคือต้องมีเงินถุงเงินถังเนี่ย่
เออ ใช
มาลงในการเทรดถูกไหมถ้าเราไม่มีเงินถุงเงินถังมาเราก็จะกดออร์เดอร์ใหญ่ไม่ได้ถูกต้องไหมครับอ๋อนี่แหละ
อืมแล้วเรา ถูกถูกต้องเลยแล้วเราตอนนั้นเราคิดง่ายๆเลยอ่ะยิ่งทุนเยอะยิ่งล้านง่าย
อา อา อา
ถูกป่ะมันก็เลยกลายเป็นช็อตที่เราแบบติดหลุมพรางจริงในการขายของนะครับ
อา อ๋อ ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมามันคือความล้มเหลว
อ
ล้มเหืลวที่เรียกว่าเหมือนชีวิตวนลูปวนลูปแบบแทนที่แบบว่าจะพุ่งได้แล้วมีทรัพย์สินเงินเก็บเยอะขึ้นเลยแล้วลงพอร์ตลงอารมณ์แบบดัชนีถ้าเป็นทุกวันเนี่ยผมก็คงไปลงดัชนี
ม อืม อืมๆ
<laughs> หรือว่าไปลงแบบพวกแบบหุ้นอเมริกาอะไรเงี้ยที่ปันผลเยอะๆอย่างเงี้ยแต่มันย้อนไปไม่ได้แล้ว
อืมๆ อืม ครับ อืม
ก็เลยมาเล่าครับว่าเออตอนนั้นน่ะสิ่งหนึ่งที่ทำให้กลับมาได้อะ
อืม ครับ
เอาก่อนที่จะกลับมาได้ถามว่ารู้สึกอะไรบ้างรู้สึกอย่างเดียวเลยคือโคตรผิดหวังตัวเองกูทำอะไรอยู่เนี่ย
อืม อา ครับ อืม
ทำไมมันเกิดสิ่งนี้ขึ้น
อืม
มันคือหลักเหตุและผลซึ่งตอนนั้นน่ะก็ต้องบอกว่าคนรอบตัวไม่รู้นะ
อืม
เราก็เก็บไว้แล้วก็ใช้ชีวิตว่าเหมือนก็เหมือนจะดี
อา อาๆๆ
ใช่บางเดือนถึงขั้นแบบเทรดผ่อนเบนซ์ก็มีขั้นนั้นเลย
ถึงขั้นเทรดผ่อนรถเบนซ์นะ
ใช่เพราะเราเอา อะไรได้ที่มาไปเทรดหมดแล้ว
อา
มันถึงขนาดนั้นเลย
โอ้โฮ
ซึ่งถามว่าสุดท้ายอ่ะกลับมาได้ยังไงมันน่าจะเป็นเพราะคำนี้ครับคำว่าให้อภัยตัวเองมันเป็นสิ่งที่ยากมากๆเลยนะ
ครับ คำ ครับ
เพราะว่าเราเอาแต่โทษตัวเอง
อืม
ว่ามันเป็นเพราะเราแล้วเราโทษตัวเองว่าฉันทำอะไรวะเนี่ย
ครับ อ๋อ
อะไรเงี้ยครับแล้วมันก็เหมือนแบบไม่มีอะไรเลยอะความรู้สึกคือแบบอยากอยู่ในห้องเฉยๆไม่อยากคุยกับใครใครโทรมาปัดทิ้งหมดอะไรเงี้ย
อืม อืม
คุยด้วยนิดหน่อยหงุดหงิดอะไรเงี้ย
อืม
ใช่มันเป็นแบบนั้นเลยครับอืม
คืออารมณ์เหมือนแบบว่าคนน่ะเทรดเสียใช่ไหมแล้วก็แบบหงุดหงิดเวลาใครมาสะกิดนิดหนึ่งก็คือแบบหัวร้อนแล้ว
ใช่ อ่า ประมาณนั้นแต่ตอนนั้นจริงๆบางจังหวะไม่ได้เสียมันก็มีหลายจังหวะนะหลังจากที่โดนตอนนั้น
อืม อืม อาครับ
ก็คือสามารถทำพอร์ต500มั้ง
อา
ขึ้นไป3-4 พันได้อีกรอบหนึ่งเหมือนกัน
อาแล้วมันหายไปไหนครับ
ก็หายไปในวันเดียว
ก็มันเกิดขึ้น ด้วยอะไรอะ
เพราะว่าน่าเป็นเพราะ System Trade ที่ไม่ได้มีการปรับตามตลาด
ของเราเองถูกไหม
ใช่ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะเราก็ใช้เครื่องมือเทรดเหมือนกัน
อืม อื
แต่ว่าเครื่องมือเทรดมันเหมาะในช่วง
ม
sideway
อา Sideway
แต่เราอ่ะก็คิดว่าช่วงเนี้ย sideway แน่นอน แต่ไปไปมาเจอข่าว มันก็ปรับตามสภาวะตลาด เพราะว่าถ้าพูดตรงอ่ะเมื่อประมาณ 5 ปี
อา
ครับตอนนี้ถ้าใครเทรดอยู่นะครับที่ฟังอยู่เนี่ยก็ต้องบอกว่าทองคำก็คือวิ่งคนละแบบกันเลยใช่ไหมเพราะ
อืม
5 ปีก่อนเราเข้ามาเนี่ยวิ่ง
โอ้โฮ
1,000 จุด
1,000จุดนี่คือว่าเก่งมากๆครับท่านผู้ชมคือ1,000จุดเนี่ยคือครึ่งวันนะครับ
ก็เทรดแล้ว ใช่ ใช่
2,000จุดนี่คือทั้งวันนะครับเดี๋ยวนี้5นาทีทำไมครับ
อืม วัน
โอ้โฮ
2 วันที่แล้วขึ้น1,500ลงพันลง2,000
อา
อะไรเงี้ยมันวิ่งเยอะมากเลยครับ
ครับ ครับ
มันเลยทำให้ระบบเทรดเดิมไม่สามารถใช้ได้แล้วอะไรเงี้ย
อาก็เลยต้องเปลี่ยน system เปลี่ยนระบบใหม่ถูกไหม
ใช่ใช่
อา
นั่นแหละครับ
ก็เรียกได้ว่าคือขายของที่รักแล้วก็แบบอยู่กับตัวเองแต่ผมชอบประโยคหนึ่งนะคำว่าให้อภัยตัวเองเนี่ย
อืม อืม อืม
คือผมขอขยายความนิดหนึ่งไอ้คำว่าให้อภัยตัวเองเนี่ยคือบางคนเนี่ยนะครับเขาเทรดเสียใช่ไหมครับหรือว่าเขาเจ๊งนะครับแล้วเขาก็เลิกออกจากตลาดไปทั้งๆที่เขาเนี่ยยังมีสินทรัพย์อยู่ยังมีอะไรอยู่นะครับแต่บางคนเนี่ยเลือกที่จะไม่กลับมาแล้วแต่บางคนนะครับเลือกที่จะกลับมาและไอ้คำว่าให้อภัยตัวเองเนี่ยความหมายของคำว่าให้อภัยตัวเองเนี่ยคืออะไรครับ
อืม คือการอยู่ในปัจจุบันครับอย่างมีสติ เพราะว่าวันนี้เราก็พูดตรงอ่ะเรามัวแต่แบบถ้าสมมติเรามัวแต่โทษตัวเองมันก็คือโทษตัวเองเนี่ย
ครับ อืม
และอดีตมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้
ครับ
แต่สิ่งที่จะกำหนดอนาคตมันคือปัจจุบันถ้าวันนี้เราแบบรู้ว่าเราทำอะไรอยู่รู้ว่าเรายังเหลืออะไร
อืม อืม
รู้ว่าเรายังมองเรามองอ่ะมองว่าเรายังเหลืออะไรอ่ะ
ครับ
มากกว่าสิ่งที่เสียไปอ่ะสุดท้ายครับเราก็จะรู้กลับขึ้นมาได้ใช่ตอนนั้นเราแค่ดูว่าเอ้ยเราเทรดมานานแล้วเรามีความรู้นี่เรามี community trade นี่
อืม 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 อือฮึ
แล้วเราก็มีแบบอาจารย์ที่แบบโอเคเราก็ยอมรับว่าเป็นของจริงอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ตามเขา
อา
ตามไม่ใช่เทรดตามสัญญาณนะ
อาครับ
ก็คือตามแบบความรู้เขาอะไรเงี้ย
อ๋อตามความรู้เขาอืม
ใช่ บวกกับการบริหารเงินที่แบบค่อยๆกลับมาจนสุดท้ายก็กลับมาได้แล้วจากที่ไม่เคยสอบผ่านกองทุนเลยอ่ะ
ครับ อา
ก็ผ่าน
โอ้สุดยอดครับ
พอแสนเหรียญ
อืมคือเรียกได้ว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้
ใช่กลับมาได้
อา
นะครับ
คือเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกได้ว่าเป็นการให้อภัยตัวเองหนึ่งอย่างนะครับผมเชื่อว่านะครับไม่ว่าคนเราจะทำอะไรมานะครับหรือว่าเจอข้อผิดพลาดอะไรมานะครับทุกอย่างนะครับในการพ่ายแพ้นะครับเราแพ้ได้ครับแต่ทุกครั้งที่เราแพ้เนี่ยคือเราจะต้องเรียนรู้นะครับแล้วเราต้องอยู่กับความเป็นจริงหรือว่า
อืม อืม
อยู่กับปัจจุบันให้ได้นะครับ
ใช่
บางคนเลือกที่จะถอยแล้วก็ออกไปเลยยอมแพ้ไปเลยนะครับทั้งที่ว่ามันอีกนิดเดียวอ่ะอีกนิดเดียวมันจะถึงเส้นชัยแล้วแต่บางคนเนี่ยคือยอมเลยตรงนั้นนะครับเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วอีกนิดเดียวแต่คือถอยก่อนใช่ไหมครับแล้ววันนี้ครับคุณบาสเนี่ยครับอยากฝากอะไรกับทางบ้านบ้างครับเกี่ยวกับในเรื่องของเทคนิคแนวคิดวิธีการอะไรอย่างเงี้ยที่จะทำให้เราเนี่ยสู้ต่อนะครับ
อืม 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 ครับ
หรือว่ายืนหยัดในธุรกิจของเราเนี่ยให้ได้ยาวนานเพราะว่าคุณบาสเทรดมาเนี่ยจะปีที่5 แล้ว
อืม ปีที่ห้าแล้ว
นะครับนานมากนะครับอะไรคือสิ่งสำคัญที่ให้เราเนี่ยเรียกภาษาธุรกิจว่าทำธุรกิจได้ยืดยาวและคงทนครับ
ใช่ อืม โอเค
อืม
เทรด5ปีแต่ถ้าทำธุรกิจจริงๆมันน่า10
ครับ
ปีแล้ว
10 ปีครับ
ใช่ ก็ถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยตลอด10ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้เรียนรู้อะไรละกันต้องใช้คำว่าวันนี้โลกเปลี่ยนไปตลอดเวลา
ครับ
ตลาดการเทรดก็เหมือนกันนะครับสิ่งนั้นเพราะสิ่งที่เราต้องทำได้ครับ
อือฮึ อา
คือเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้หรอกแต่เราสามารถพัฒนาตัวเองเพื่ออยู่มันได้
อื
เพราะว่าถ้าวันนี้ถ้าย้อน5ปีแล้วผมเชื่อว่าไม่มีใครรู้จัก
ม
AI
อาใช่
ทุกวันนี้ AI เข้ามาแล้วอย่างเมื่อวาน ChatGPT 5 ก็เพิ่งประกาศเปิดตัวเขียนโค้ดได้นู่นนี่แล้วคือทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วครับ
อา อา อืม
แล้วมันกลายเป็นว่าเหมือนวันนี้ถ้าเรายังอยู่ที่เดิมและไม่มีการแบบพัฒนาตัวเอง
ครับ
เพื่อเข้าใจสิ่งที่มันแบบเกิดขึ้นในปัจจุบัน
อา
เราก็จะกลายเป็นคนที่อาจจะหลงยุค
อ๋อ
แล้วสุดท้ายเราก็จะถูกโลกกลืนกินครับ
ครับโอ้โฮเรียกได้ว่าคมมากๆเลยนะครับยังไงก็ EP นี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับคุณบาสหรือว่าเพื่อนบาสของผมนะครับเรารู้จักกันมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นหลัก 10
ครับ 11 ปี
11 ปีนะครับ11 ปีก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่
อืม
ช่วงเรียนมหาวิทยาลัยนะครับก็บอกเลยว่าโอ้โฮนานจริงๆนะครับ
ครับ นานมาก
ผ่านธุรกิจอะไรกันมาเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าวันนี้พวกผมก็สามารถกลับมาได้นะครับแล้ว
อืม
EP เนี้ยเป็น EP แรกของผมนะครับถอดรหัสลับสมองเงินล้าน ซึ่งจริงเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะทำต่อไปเรื่อยๆทำต่อไปเรื่อยๆนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดนะฮะไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่องคุณบาสไว้ด้วยนะครับ
ครับก็ชื่อช่องบาสพัชระนะครับก็สะกดตามตัวเลยนะเป็นช่องที่ผมจะมีการที่ผมมีสัมภาษณ์เหมือนกันแต่เป็นรายการ
อ่า อ่า ครับ
Insider Trader
อ่า
อะไรเงี้ยก็จะเป็นเรื่อง Insight การเทรดนะครับเหมือนกันเงี้ยจริงๆช่องของ
ครับ
EP คุณคิงตอนนี้ก็ on air นะ
อ่าโอเค
ใช่ on air เหมือนกันก็สามารถไปรับฟังกันได้ครับก็เป็นมุมมองที่คิงอาจจะไม่เคยเล่าในช่องตัวเองแต่ว่าอาจจะเป็นช่องเราในช่องบาสเนาะ
ใช่ครับ รับประกันสนุกแน่นอนผมบอกเลย
สนุกแน่นอนฮะใช่ใช่
ครับ ก็โอเคนะครับก็ยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ